แฟนเก่าของผมเนี่ยเขามีคนใหม่ไปแล้ว เขาก็บล็อก IG แต่ไม่บล็อกเฟซกับไลน์ครูคมพยายามสอนลูกศิษย์จริงๆเรื่องนี้ว่า ถ้าอยากให้แฟนเก่ากลับมาเนี่ย คุณ move on ให้เร็ว คือคนเรามันจะเลือกคู่ชีวิตมันจะมองแค่สองขา ขาแรกครับ คือเกินเอื้อม กับไร้ค่า ถ้าคนคนหนึ่งมองว่าคุณไร้ค่า พฤติกรรมของมันคือจะเริ่มไม่ตอบ จะเริ่มตอบช้า จะเริ่มดองแชท จะเริ่มไม่มีเวลา แต่ถ้าคนรู้สึกว่าคุณเกินเอื้อม จะเริ่มทักหา จะเริ่มดู story จะเริ่มทักมา จะเริ่มชวนคุย จะเริ่มชวนคุณไปเที่ยว จะเริ่มชวนคุณวางแผนอนาคตครับคำถามคือชีวิตคนเราเนี่ยอยากเลือกคู่ชีวิตที่ มองลงไปโอ้นะครับ ต่ำอะหรือคุณอยากได้คนที่โอ้ยเป็นดวงดาวดูเกินเอื้อมนิดหน่อยนะครับ ตื่นเต้นจังเลยถ้าเกิดว่าได้คนคนนี้มาเป็นคู่ชีวิต เพื่อนจะต้องปรบมือแน่เลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าคนคนหนึ่งเนี่ยเริ่มหมดรักคุณเนี่ยครูคมเลยสอนลูกศิษย์ทุกคนว่าอย่าอยู่ที่เดิม มันก็มองว่าคุณเนี่ย position ต่ำกว่ามันอยู่แล้วครับ แล้ววันนี้คุณยังไม่ move on ยังอยู่ที่เดิมครับ หรือยังตามตื้อตามง้อนะครับทำตัวให้มันรู้สึกว่าคุณต่ำลงไปมากกว่าเดิมอีก แต่หวังว่าเขาจะต้องรักเรามากขึ้น มีแต่คนบ้าเท่านั้นครับ ที่อยากได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ แต่ยังทำอะไรแบบเดิมๆ แต่ในเคสที่ดึงแฟนเก่ากลับมาได้เลยครับครูคมบอกว่าเฮ้ยด่วนเลยนะครับ move on ขึ้นไปเลยครับ สร้าง position ของตัวเองให้เหนือกว่าเขาครับ ในวันที่เขาเข้ามาส่องเขาจะต้องเห็นว่าเอ้ยชีวิตของคุณเริ่มที่จะดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น ยิ้มได้มากขึ้น เข้าสังคมมากขึ้น มีสังคมคุณภาพมากขึ้น ถ่ายรูปกับเพื่อนต่างเพศมากขึ้น ดูเหมือนกับว่ามีสังคมบริบทสิ่งแวดล้อมใหม่ๆที่คุณดูมีความสุขมากกว่าเดิม อีกฝ่ายมันจะเริ่มเห็นอะไรครับ เห็นว่าคุณเกินเอื้อมครับพอมันเห็นว่าคุณเกินเอื้อมมันก็อยากได้คุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มที่จะลุกขึ้น move on ให้ไวที่สุด นั่นคือการดึงแฟนเก่าที่ฉลาดที่สุดและเร็วที่สุด
วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ แล้วเลือกคุณคนเดียว เรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับ ให้เขาเลือกเราคนเดียวครับ วิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับ และในนั้นให้มีแต่คุณครับ ราคาเต็มครับ 7,590 บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขัง คุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียว โฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้ 990 บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง 7 ท่านสุดท้ายเท่านั้น คุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ LINE แอดที่ครูคอมปักหมุดด้านล่างนะครับ